แพรรี่ไพวันวรรณบุตรชี้เรื่องทั้งหมดนี้มันดูเหมือนมีการสร้าง story สร้างพล็อตเรื่องขึ้นมาแล้วพยายามกล่อมพยายามทำให้เด็กไม่เป็นเด็ก เรื่อง story ที่เขาเขียนขึ้นมาว่าเป็นลูกของพระพุทธเจ้า ลูกของพระพุทธเจ้าไม่ว่าจะไปค้นดูชาดกค้นดูนิทานอะไรต่างๆนานากันหาชารีพระราหุพระอุบลวรรณเถรีต่างก็บรรลุธรรมไปหมดแล้วไม่มีใครกลับชาติมาเกิดอีก อาคานามีแปลว่าผู้ไม่กลับมาเอาแค่อ้างชื่อก็ผิดแล้วเป็นพระอาคานามีและจะกลับชาติมาเกิดอีกทำไมแล้วบอกเป็นพญานาครู้ไหมว่าพญานาคเป็นเดรัจฉานอยากจะบำเพ็ญเพียรให้ได้เกิดเป็นมนุษย์ จะพญานาคมาสอนมนุษย์ได้ยังไงสิ่งที่อ้างมาทั้งหลายเป็นการอ้างศาสนาที่มั่วที่สุดจับแพะชนแกะไปหมด แล้วที่อ้างว่าพระพุทธเจ้าแสดงธรรม 1,250 รูปโดยไม่มีเครื่องขยายเสียงเพราะใช้วิธีการเชื่อมจิตไม่ว่าตนหรือนักวิชาการที่ไหนเขาก็พูดตรงกันว่ามันไม่มีการที่คุณกำลังบอกว่าได้รับพุทธองค์การมาได้รับหน้าที่สอนธรรมมาเชื่อมธรรมสอนคนมันเหมือนเป็นการยกคนใดคนหนึ่งให้สูงเทียบเท่าพระพุทธเจ้าตนไม่มีปัญหาเลยว่ามีเด็กไปสนใจเรื่องพระพุทธศาสนามีเด็กมากมายที่สนใจเรื่องธรรมแต่อยากให้เขาสนใจตามธรรมชาติของเด็กได้หรือไม่ไม่ใช่ไปยกให้เด็กคนหนึ่งมีสถานะที่ไม่ปกติที่สูงกว่าคนปกติมันเป็นเรื่องถูกต้องหรือไม่มันดีกับตัวเด็กหรือไม่การที่คนออกมาวิพากษ์วิจารณ์มันก็ล้วนจากมาจากคำพูดของเด็กทั้งนั้นเองถ้าครอบครัวมีความห่วงใย ปกป้องตัวเด็กจริงก็ไม่ควรเอาเรื่องราวเหล่านี้ออกมาเผยแพร่เพราะคนจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรไปแล้วเขาก็มาบอกว่าคนไปรังแกเด็กถ้ารักลูกช่วยเซฟลูกตัวเองด้วย ด้านแม่ของน้องไนท์ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวว่าน้องไนท์พูดเรื่องธรรมตั้งแต่อายุ3 ขวบกว่าพูดมาตลอดมาสอนพ่อสอนแม่นั่งสมาธิสอนเรื่องพระศากยมุนีทั้งที่เด็กทั่วไปไม่น่าจะรู้เรื่องนี้แต่เขาก็สอนให้เรารู้ธรรมคนที่ออกมาโต้แย้งออกมากันเป็นขบวนการมีความพยายามจะบิดเบือนอะไรไปต่างๆนานามันมาจากเพจปลอมเฟซปลอมคนที่ออกมาพูดไม่ใช่คนที่มาปฏิบัติแต่ก็พูดไปเรื่อยถ้าอยากรู้ข้อเท็จจริงอะไรก็อยากให้มาฟังจากปากน้องเขาเองดีกว่าส่วนที่บอกว่าถ้าน้องเชื่อมจิตได้แล้วทำไมเวลาสอนต้องใช้ไมโครโฟนการเชื่อมจิตคือการสอนผ่านสมาธิคือการสอนในเวลาที่เพ่งสมาธิกรรมฐานแต่ในเวลาปกติจะใช้ไมค์พูด การเชื่อมจิตคือการสอนผ่านสมาธิคือการสอนในเวลาที่เพ่งสมาธิกรรมสถานแต่เวลาปกติจะใช้ไมค์พูดมันก็ปกติต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน